สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Last Island of Survival นะครับ รอบนี้เรียกชื่อถูกนะ เตรียมตัวมาละ ก็ต่อจากเรื่องราวที่แล้วนะครับ เพราะที่ผมไปซื้อปืนมา 1,000 กำมะถันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะมาหาอะไร 450 นะครับ เพื่อเอาไปเรียนปืนนะครับ โอเคครับ งั้นไปดู gameplay กันเลยครับ ไปครับ เอาแล้วไงครับ ระหว่างที่ผมฟาร์มถังอยู่ดีนะครับ ก็ผมก็เจอคนผมจะทำใช้ step แบบว่าไม่มีอะไรสู้นะ วิ่งหนี นี่เลยนี่เลยเขาก็จะวิ่งใส่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเรามีปืนครับ ยิงไป นี่ไง นี่เรียบร้อย ดาวตาย ของก็มีใช้ได้นะ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรมาก ผมก็จะพยายามมาหาการ์ดเขียวเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็มีคนรู้มากมายนะครับ ที่ตรงนี้ก็โดนเอาไปเยอะเหมือนกันนะครับ จนไม่มีอะไรเลย โอ้โห โล่งเกลี้ยง โอเคครับ <laughs> ไปกันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปเจอคนผมก็จะใช้ step วิ่งหนีเหมือนเดิม แต่เขาคนนี้เหมือนเขาจะไม่สู้นะครับ เขาจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ผมก็จะเอาลูกโม่วิ่งไล่ยิงเขาเลยนะครับ แบบกะเอาให้ตายอ่ะ วิ่งไล่เรื่อยๆเลย ผมบอกว่าผมก็มีความพยายามอยู่นะ นี่เลยนี่เลย เอาวิ่งติด โอเค ผมบอกเลยว่าเขาไม่รอดหรอกนะ แต่ผมจะยิงไปเรื่อยๆ ยิงแล้วก็ยิงอ่ะ ไป ไม่รอดหรอก เอาจริงๆนะครับ ถ้าวิ่งอย่างนี้ โอเค รอดยากนะ ผมบอกเลย เรียบร้อยครับผม หนีไม่รอดหรอกนะ <laughs> วิ่งอย่างนี้ เวลาวิ่งก็แนะนำให้เป็นมือเปล่านะครับ จะได้วิ่งไว แต่ถ้าถือของอะไรในมือนะครับ โห ไม้ ถ้าถือของอะไรในมือมันจะวิ่งช้านะครับ ผมแนะนำให้ใช้มือเปล่านะครับ โอเค ไม่น่าจะมีคนแล้วนะแถวนี้ ไปกันดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วครับ บ้านน้อยคอยรักของเรานะ <laughs> นี่เลย โห ของในเตา <coughs> ที่มีนะครับ ผมแทบไม่ได้ฟาร์มนะ ได้จากคนล้วนๆเลย ฟาร์มก็ฟาร์มนิดหน่อยครับ ตอนวิ่งระหว่างตีถัง ถ้าเจอแร่ผมก็ตีประมาณนั้นเลย ดู โห ของเหลือเฟือจริงๆ อะไรใกล้ครบแล้วครับ อีกนิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเรียนปืนกันเสร็จเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะ โอเค ไปกันครับ ไปโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้อะไรครบ 450 แล้วครับ เราก็จะเรียนปืนแล้วไปเฟี้ยวกันนะครับ แต่แถวบ้านผมก็มีคนยิงกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นแถว harbor หรือว่าท่าเรือนะครับ มีคนยิงกันเยอะแยะเลย แต่เราจะได้ไปแจมกับเขาตอนที่มีปืนนะครับ ซึ่งนี่ครับ ผมก็สร้างบ้านใหม่ อัพบ้านใหม่อะไรไปเยอะนะครับ บ้านเป็นหิน แล้วก็ข้างในตู้บิวเป็นเหล็กนะครับ นี่เลยผมก็จะถอดหน้ากากไว้เพราะว่าผมจะไปไล่ยิงนะถ้าหน้ากากตก ก็ เหมือนผมโดนตัดแขนไปข้างหนึ่งอะเอาจริงๆนะ <laughs> ก็หน้ากากก็แทบจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ โอเคไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวออกล่ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปไล่ยิงคนกันนะ โอเคไปครับไป โอเคครับถึงผมจะพูดว่าจะไปยิงคนก็เถอะแต่ว่า โอเคผมก็มีธุระพอดีเลยต้องออกไปทำครับกลับมาทีก็ค่ำเลยครับประมาณ6 โมงนะ <laughs> โอเคนี่ครับเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเลยนะ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าสิ ก็ของอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค เอาปืนลั่น มีเรือมาด้วยนะโอ้โหนี่ข้างบ้านเรามีร้านค้าทำขึ้นมานะครับ ไข่วะเนี่ย แม่ใกล้ซะด้วย บ้านน่าจะโดนเร็วๆนี้ครับ โอเคเดี๋ยวออก ไปหายิงคนกันดีกว่าครับไปกันครับไป โอเค ในระหว่างที่ผมออกบ้านมาได้ไม่กี่คืบนะครับผมก็ได้หันไปเจอ คู่บ่าวสาวเขากำลังจีบกันนะครับผมก็ ด้วยความที่ผมเป็นชาวโสดประจำขวัญใจไทยนะครับผมก็ไม่ชอบขี้หน้าครับก็รูดล่วงไปรูดผู้ชายก่อนเลยผู้หญิงค่อยรูดที่หลัง มา เรียบร้อย โอเค อย่าไปจีบกันข้างบ้านผมครับถ้าไม่อยากโดนยิงเอาจริงๆนะ โอเค ระหว่างทางที่ผมจะไปถ้ำที่ผมโดนซอมบี้ตีตายนะครับผมก็มาเจอรถมอไซค์ครับผมก็เช็คน้ำมันก่อนว่าผมมีน้ำมันเปล่า เอ๊ะทำไมรถมันจอดอย่างนี้โอ้โหพอเข้าไปดูใกล้ๆรู้เลยครับติดบั๊ก ไม่มีอะไรให้กดขึ้นหรือขยับอะไรเลยนะครับ โอเคเราก็จะปล่อยทิ้งไว้แล้วไปถ้ำกันต่อดีกว่าครับไปครับ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปถ้ำครับผมได้ยินเสียงปืนลูกโม่นะจาก อีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยนะว่าเขาทำอะไรนะผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นใช่ฝั่งเขาหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในถ้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีคนกำลังยิง monster อยู่นะครับ เนี่ยแอบส่องดูสิ เอ้ยแล้วมันปาใส่ผมอ๋อไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า โอเคแล้วเดี๋ยวไปหาคนก่อนนะครับว่าคนอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย ทำไมมาตีผมอ่ะ อยู่ไหนนะเอ้ยเจอ ยังไงวิ่งใส่แล้วครับ มีปืนผมห้าเปร่งนี่ไงล่วงไป โอเค อุ้ยมีเกาะแล้วเนี่ยตีเข้า19เองกระบองหรือว่ากระบองมันตีเบาอยู่แล้ววะ ช่างมัน ไม่ยอมผุดไปเกิดด้วยนี่ไงส่งไปเกิด โอ้โหไม่มีอะไรเลย นะครับเดี๋ยวไปเข้าถ้ำกันดีกว่านะอะไรเนี่ย โอเคครับตอนผมจะเข้าถ้ำก็ปรากฏว่ามีคนอยู่ข้างในนะครับ โอ้โห น่าจะมาจากเขาหรือเปล่าเนี่ยปืนลูกโม่ ลองเช็คหน่อยสิ ฮึบอุ้ยนี่ไงใช่ยิงด้วย ลุดไปร่วงไป เรียบร้อยตายเขาน่าจะยิงซอมบี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยมีหน้ากากด้วยขอบคุณครับ โอเค ไหนดูซิกล่องอะไรยังเหลือไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ได้มาย่อยอะไรปกติผมจะเอาของมาย่อยนะแต่ว่ารอบนี้ผมจะ มาหากล่องนะครับ โอเคยิงไปซอมบี้อย่าขวางทางพี่น้อง อะไรเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลย ลงไปยิงที่หัวนะครับมันจะได้ตายไวๆนะจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนด้วย เฮ้ยมีคนมา น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ตีกล่องกันแล้ว โอ้โหเตียงนอนเอามาทำไมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะซุ่มนะครับ เปิดแสงก่อน <laughs> มองไม่เห็น ไหนลงมาสิลงมาลงมา ลงมาเดี๋ยวพี่จะยิงให้นะน้องเฮ้ยมาแล้ว ตีกล่อง ยังไงยังไงเข้ามาใกล้ๆนี่เข้ามาใกล้ๆเอาวิ่งใส่เลยยิงเอา damage ไม่ขึ้นโอเน็ต เน็ต ใจเย็นไปสองตัวยิงตัวนู้นก่อนตัวนู้นมีปืนโอ้โหยูซี่ไม่รอดครับ โอ้โหเรียบร้อยนะ เขาเรียกเพื่อนมาลุมกระทืบนะครับ โอเค กลับไปเกิดบ่อครับ โอเคเดี๋ยวไปใหม่ดีกว่าผมไม่ย่อท้อนะ ปืนผมไม่ตกผมก็ไม่พออ่ะจนกว่าปืนจะตกเลยไป โอเคครับผมเจอคนยิงกันอยู่ข้างหน้านะครับเห็นตรงบ้านนั้นไหมครับเขายืนด้านนั้นนะครับ ชุดเขาเหลี่ยมๆน่าจะเป็นชุดเหล็กนะครับ เป็นเพื่อนเก่าหรือเปล่าเนี่ย ไหนทักทายหน่อยสิ ตรงนี้ต้องใช้ลูกปืนในการทักทายครับ ยิงไหมครับโอ้โหยิงเข้า11อ่ะเข้าหัว20ปึ๊บปึ๊บโอ้โหลูกซองรัวไม่ไหว โอ้โห โอเค เรียวตายอีกแล้วอ่ะ โอเคครับระหว่างที่ผมกำลังวิ่งทำอะไรเรื่อยเปื่อยปรากฏว่า บ้านผมนะครับ โดนระเบิดนะครับ โอ้โห ใครมันช่างใจร้ายใจดำ เล่นได้ไม่ถึงกี่ชั่วโมงจะมาระเบิดกันซะละ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปกันบ้านก่อนนะครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆพอดีนะโชคดีไปโอเคเดี๋ยวเดินวิ่งขึ้นไปนะครับ โอ้โหแดงโอ้โห เฮ้ยเพื่อน ใจร่มๆสิ ทำไมทำกันอย่างเงี้ย เราเป็นเพื่อนร่วมโลกกันไม่ใช่หรอฮะ ใครเนี่ยบ้านข้างๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหระเบิดอือหือ โอ้โห เฮ้ย ใจร่มๆอีหนู แม่ระเบิดซะเฮี้ยนเลย อย่างนี้ต้องโดนผมแล้วระเบิดบ้านผมเฮี้ยนขนาดนี้ เฮ้ยใครอะ เอ้า เอ้ย มีคนมายิงคนที่มาระเบิดบ้านผมครับตายไปแล้ว เป็นฟาร์มาด้วยดิยิงสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ต้องลอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage เข้า7ถามยิง ไปเข้า15เข้า7เฮ้ย ยิงเข้า7เลย เอาอะไรไปสู้เนี่ยโอ้เดี๋ยวไปซ่อมบ้านก่อนดีกว่าไป โอเคผมจะสอนวิธีการซ่อมบ้านแบบไม่ต้องเดินไปตรงที่พังนะครับก็คือซ่อมทั้งหมดในอาคารนี้ครับ ก็ตามเอาวัสดุที่มันบอกนะครับเอาออกมาใส่ตัวนะครับแล้วค่อยกดซ่อมนะครับ นี่เลยซ่อมแซมอาคารซ่อมแซมอย่างรวดเร็วเรียบร้อยนะครับประตูหน้าอะไรของเราก็จะซ่อมแซมเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับไม่ต้องไปซ่อมแซมทีละอันนะผมแนะนำให้มาซ่อมในนี้ดีกว่า นะครับ โอเคเขาก็ยังอยู่ข้างนอกนะแต่เขาต้องเจอผมเลยแล้วแหละ กวนเหลือเกินนะฮะ ผมก็จะ snap ยิงเรื่อยๆนะ snap ยิงคือการโฉบอย่างนี้ครับ
Want to go scavenging together?
โฉบยิงแล้วก็เข้าแล้วครับทำให้เราได้ save เลือดตัวเองขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับปืนเขาก็แรงกว่านะแล้วก็เขาใส่ชุดเหล็กด้วย เขาถ้าจะหวังปีวัดกับเขาผมก็ไม่น่ารอดนะครับผมก็ไม่ได้ยิงคมอะไรขนาดนั้น เน็ตผมก็ไม่ได้ดีด้วย โอ้โหไหน เดี๋ยวโดนนะ ลูดเข้าไปเอ้ยเข้าหัวเอา เป็นจังหวะอย่างนี้ต้องชาร์จนะครับ วิ่งวัดใจเลยยิงดักเขาไม่โผล่ว่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหกระสุนหมดก่อนจุกจุกจุกยิงไป ไม่ damage ไม่ขึ้นโอเค ร่วง ครับ
Want to go scavenging together?
ได้ไหมเนี่ยฟาร์มาสเดี๋ยวดูสิ โอ้โห ไหนฟาร์มาสผมอะ ไม่มี <laughs> โอเคไม่มีการบ้านได้ละ โอ้ ไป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 ทำอย่างอื่นกันดีกว่าครับ ผมวิ่งออกมาจากบ้านไม่ไกลครับก็มีคนใช้ลูกซอง raid บ้านนะครับเนี่ยครับบ้านเป็นรูโบเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องแอบย่องหรือ stealth เข้าไปครับเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยซิเดี๋ยว stealth เข้าไปไม่ steal นะครับ โอเค ผมก็จะเนียนเข้าไปแล้ว เผื่อได้ของยกบ้านนะถ้าได้ของยกบ้านผมก็โชคดีไปนะครับ ไหนไหนดูซิเอ้ยยืนอยู่เลยเปิดหัวก่อน โอ้โหไม่โดนหัวไม่เป็นไรจูก่อนจูก่อนเออยูซี่ ทำไมกูต้องไปเจอยูซี่ตลอดเลยเนี่ย มึงไวกันนักหนาแล้วมาเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ยเข้าหัวไปนัดนึง ยังไงยังไง เขาเจ็บกว่าผมแน่นอนอะผมมั่นใจเฮ้ยเอาโดดสวนยิง โอเคโอเคโอเคผมโดนเยอะกว่า ผมโดนเยอะกว่าอ้าววิ่ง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 สิวิ่งสิวิ่ง ยิงล่วงเรียบร้อยครับ เฮ้ยได้ยูซี่ครับโอ้โหจุดเกาะกระดูกเซตหนึ่งเรียบร้อยไปครับกลับบ้าน อิ่มๆครับ ได้เข็มฉีดยาด้วยเอ้ยเอาเฮ้ย เอา บ้านเขาอยู่ตรงนี้โอ้โห โอ้กระสุนตกหมดเอายูซี่ไม่ตกครับ เอาโชคดีไปยูซี่ไม่ตก โอเค ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะดองของนะผมเอาออกไปเล่นแน่นอนนะครับยูซี่อ่ะ เพราะว่ามัน เป็น ชั่วโมงรอบสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วนะครับ <laughs> Thank you for ยูซี่นะ โอ้โหชุดเกาะ กระดูกด้วยถึกขึ้นประมาณล้านกว่าเท่านะครับไปเดี๋ยวออกจากบ้านกันไปอีกรอบครับไปครับ โอเคครับผมกลับมาที่เดิมนะครับคือเขายังอยู่อยู่เลยนะครับดูครับอุ้ย ยิงมียิงกับลูกซองเว้ย แต่เขาลูกซองยิงครับเขาก็ประมาทนะเขาไม่ยอมเอาปืนออกมายิงโอ้โห damage ไม่ขึ้นเลย โอเคโดนเฮ้ยโดนสวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเลือดแดงแล้ว ยังไง ล่วงโอเค
Want to go scavenging together?
ยิงไป โอเคปั๊มยาก่อนนะครับบ้านเขาอยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวใครเนี่ยเอ้า โอ้โหโอ้ผม ประมาทครับผมประมาทนะ ผมลืมเลยว่าเขายิงกับคนก่อนหน้าเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวถ้ายูซี่ไม่ตกเนี่ย โอเคครับ เป็นบทเรียนนะครับอย่าประมาทเหมือนผมนะ แอบปั๊มยาหลบปั๊มยาดีกว่านะครับโอเคครับไปครับกลับไปอีกรอบครับ โอเคครับเจอแล้วครับเขายังอยู่ข้างหน้าอยู่เลยนะเขาเก็บของอยู่ครับเขาเพิ่งยิงคนตายนะ เดี๋ยวผมจะเปิดหัวกันเลย ไม่โดนวะโอ้โห damage เข้า9เดี๋ยวไม่ใช่นะโอเคเข้า13 18โอเค เฮ้ยหลบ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 ยิง ยังไง เฮ้ยยิงไม่โดน reset เป้าใหม่โอเคเรียบร้อยโดน โอเค โอ้โห มีแค่หน้ากากตกเดี๋ยวไปปั๊มเลือดข้างหลังบ้านก่อนนะครับ เอ้าโอ้โหเรียบร้อยไม่ทัน เขามี scope ก็น่าจะมี scope นะครับยิงโดนผมระยะนี้ โอ้โห โอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่ แม่ รอบนี้ต้องเป็นกลเบานะครับว่าเพราะว่ายูซี่ตกไปแล้วนะครับ โอเคครับโอ้โหเขาวิ่งมาเจอของแล้วนะ โอเคเอ้ยก็ยิงกับคนอื่นอยู่เดี๋ยวผมจะไปแจมนะครับ แต่ระยะโคตรไกลนะวะ เฮ้ยหลบหลังหินเหรอนี่ไงเปิดไป โอ้โห เดี๋ยวเปิดไม่เข้าเลย ยังไง ยิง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 โอ้โหกระสุนหมดเรียบร้อย ดูสิกระสุนตั้ง50นัดผมมี30ก็เอาอะไรไปสู้ครับ โอ้โหตาย โอ้ กระสุนผมจะหมดบ้านแล้วนะเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเพิ่มด้วยนะครับก็คือเป็นแบบ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยครับ นี่เลยเหลือกระสุนแค่นี้เลย โอเคเซตเกาะก็เหลือแค่นี้ละ ไปครับไปต่อครับโอเคครับผมเจอคนยืนอยู่ข้างหน้านะ เปิดก่อนเลย ยิงไปโอ้เข้า21โอ้ยเข้า10แล้วอะไรวะ damage คือยังไงสุ่มมาเหรอ ยังไง ล่วงโอเค ต้องหันดูก่อนเข้ามาไหมเนี่ย ขอกระสุนเถอะกระสุนจะหมดละโอ้โหไม่มีมีแค่ลูกโม่ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลูกโม่ของแต่งคืออะไรเมื่อกี้นี้ ฮะ เดี๋ยวนะโอ้โหใส่ scope ซะด้วยใช้หรูได้เนี่ยเราขอแล้วกันนะ โอเค เฮ้ยใครมาวะ ยิงดีไหมเนี่ย ยังไงโอเค ยังไงเนี่ยเพื่อนขอของเหรอเดี๋ยวให้ก็ได้นะเอาพวก ลูกโม่ของอะไรเงี้ยไปก็ได้นะเอ้ยเอา โอ้โห เกมมาเหลี่ยมคนก็เหลี่ยมเรียบร้อยตกหมดแม่กระสุนก็ตก ไม่มีละไม่มีอะไรละตอนนี้ เอาละครับก็เป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนนะครับเกมนี้แม่งคนมันไว้ใจไม่ได้ครับ ดูกระสุนผมครับเหลือ15นัดสุดท้าย โอ้ย30นัดในรังเพลิง เอาอะไรไปสู้เนี่ย มาครับเซตสุดท้ายครับตกก็ตกครับแล้วไป โอเคเจอคนข้างหน้านะครับ เฮ้ยเปิดก่อนเลยโอ้โห damage ไม่ขึ้นโอ้โหเน็ต warp ได้ไงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ล่วง ผมขอสัญญาว่ารอบหน้าผมจะสมัครเน็ตดีๆมาเล่นเกมครับโอ้โหปืนตกเรียบร้อยครับ ก็ ของหมดบ้านเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ก็ เป็น เซิร์ฟที่มันมากเลยนะครับได้ยิงโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันสนุกมากเลยนะครับถึงของผมจะหมดบ้านแล้วก็เถอะแต่ผมได้ยิงหรือว่าได้ทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมไม่ซ้ำเดิมนะครับเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ต้องจากลากันเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ See you again next time ครับบ๊ายบายครับเจนี่